เป็น KR ถังปาดคาบูเปิดครับ ความฝันของเราเราก็ต้องเดินไปตามความฝันแล้วก็ไขว่คว้ามันเอามาให้ได้ครับ ความพยายามเท่านั้น ที่จะสำเร็จ
สวัสดีครับ เอสโมโตไทยแลนด์ครับวันนี้ PS อยู่ที่สนามเปาโลเซอร์กิตนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับวันนี้นัดทีมงานนะครับมาถ่ายทำรถนะครับของเสี่ยตั้มสั่งลุยแต่ณเวลานี้บ่าย 3แล้วตั้มก็ยังไม่มานะครับไม่เป็นไรแต่วันนี้ PS มาพามาดูสายสนามคันหนึ่งนะครับแน่นอนต้องคุ้นหน้าค่าตากันดีกับโซนกรุงเทพเขาเป็นใครนั้นช่างอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมช่างก๊อฟกระบี่ครับผม
ช่างก๊อฟกระบี่แต่จริงๆเมื่อก่อนไม่ได้อยู่กระบี่ช่างก๊อฟ
ครับ ครับผมอยู่กรุงเทพครับ
นี่คุ้นหน้าค่าตากันดีไหมฮะช่างก๊อฟที่บอกว่าคุ้นหน้าค่าตานี้ช่างก๊อฟเกี่ยวข้องอะไรกับช่างหนุ่ม
เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อนรัก
น่านเพื่อรักเลย
ครับผม <laughs> ใช่ครับผมอยู่กระบี่ครับ
แต่เรามาอยู่ที่นี่ช่างก๊อฟ นานยัง ฮะ
อยู่ได้นานแล้วครับ
วันนี้เห็นบอกว่าก่อนที่จะเข้ารายการนี้ PS ให้น้องมาถ่าย insert test ไปละคันนี้คือ
เป็น KR ถังปาดคาบูเปิดครับ
คันนี้เป็นรถสนามเลยใช่ไหมครับช่างก๊อฟ
ใช่ครับผม
เพื่อสนามโดยเฉพาะ
แข่งในสนามอย่างเดียวครับ
สุด
เน้นในสนาม
ทำไมต้องสีชมพูช่างก๊อฟ แหมหน้าช่างก๊อฟก็ไม่
มัน หวานดี
หน้าช่างก๊อฟก็ไม่ได้แบบทรงโหมดคิตตี้นะ
<laughs>
โหดอยู่นะ ตั้งใจเลย
ใช่ครับผม
สีนี้ถูกโฉลก
ครับ
ที่บอกว่าถูกโฉลกไม่ใช่อะไรนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่ช่างก๊อฟจะไป test รถในสนามเมื่อกี้แอบเห็นรองเท้าด้วยเป็นสีชมพู
<laughs>
<laughs> แสดงว่าชอบสีนี้
ชอบชอบชอบครับ
มาก
ใช่
มันสดใสเนาะ
ใช่ครับผม มันเหมือนความรักอะ
ไอ้ยะ14 ครั้ง
<laughs>
<laughs> โอเคท่านผู้ชมผมไม่ยื่นเยอะแล้วช่างก๊อฟบอกพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยคันนี้ทำอะไรบ้างบอกเท่าที่บอกได้นะช่างก๊อฟนะผมรู้ว่าจะต้องเอาไปแข่งล่าสุดนี้บอกว่ามีที่ยืน
ครับ ที่สามที่กม18สุราษฎร์ครับ
สนามล่าสุดเลย
ใช่ครับผม
ครับผมใครขี่
เจ้าท่อนภูมาขี่ครับ
ช่างก๊อฟครับดูรถหน่อยครับทางนี้เลยช่างก๊อฟบอกเท่าที่บอกได้เลยครับ
ก็
ของแต่งมีอะไรบ้างสเต็ปรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็ อย่างที่เห็นนะครับมันก็มีชุดปั๊มบนปั๊มล่างแล้วก็
ครับ
พวกเป็นล้อก็เป็นของ โลโก้ช่างหนุ่มคือทางผมอ่ะจะเน้นอะไรของช่างหนุ่มซะมากกว่า
ครับผม
ครับผมก็ไม่มีอะไรมาก ก็สไตล์รถแข่งบ้านเรา
ง่ายๆ ได้ไปแข่งข้างบนมั้งฮะฝั่งข้างบนไหมภาคกลางไหมฮะช่างกอบ
ยังครับเพราะผมเพิ่งทำรถเพิ่งเสร็จ
เพิ่งเสร็จเลยคันนี้
ใช่คันนี้คันใหม่ครับ
แสดงว่ามีหลายลำ
ใช่ครับผม
สุดๆครับแผงคอด้าก็เป็นมีเนียมนะท่านผู้ชม
ใช่เป็น
หูช้างนี่ก็มีเนียม
ครับ
มีเนียมหมดเลย เชิงประมาณไล่เบาทั้งคันนะครับ
มันรถมันแข่งรถเบาครับพี่ก็คือ
ลงกติกาอะไรครับช่างก๊อฟคันนี้
ถังปาดคาบูเปิด126โลครับ
คู่แข่งเยอะไหมฮะในสนาม
ก็พอสมควรครับ
พอสมควรทำรถอากาศในภาคใต้มีส่วนไหมช่างก๊อฟผมถามเลยยังไงก็ช่างมาจากภาคกลางละ
มีครับผม
เห็นเขาบอกว่าถ้ารถจากภาคกลางมาวิ่งที่นี่ก็ต้องไล่ใหม่หมดเลย
ใช่ครับก็ต้องเซ็ตหนูๆอากาศใหม่น้ำมันใหม่มันเป็นทั้งระบบเครื่องยนต์เลยก็คือมันจะผิดแปลกไปจากที่เรา test มาจากที่กรุงเทพ
ครับ
ก็คือเราก็ต้องมาเซตใหม่ทั้งหมดแล้วก็ มันเป็นระบบจ่ายน้ำมันที่ สมมุติว่ามาที่ใต้อากาศมันจะชื้นร้อน
ครับ ครับ
มันก็ต้องไล่รถอีกแบบหนึ่งครับนี่คือเรื่องจริงเลยครับ
เรื่องจริงแล้วทีนี้ไล่ยากไหมฮะ
เราต้องเข้าใจในเครื่องยนต์
ก่อน
ครับถ้าเราเข้าใจมันแล้วมันก็ถามว่ายากไหมก็นิดนึง
ผมว่าสำหรับช่างก๊อฟไม่ยากวิชาน่าจะเยอะดูทรงแล้ว
ก็ได้อยู่ครับนิดนิดหน่อยหน่อยๆพอไปกับเขาได้
<laughs> ผมไม่เชื่อหรอก <laughs> เอาช่างก๊อฟมีอะไรอีกกล่องไฟเอ่ยถังน้ำมันเอ่ย
ก็ถังน้ำมันตอนนี้ยังไม่เสร็จก็คือมันจะต้องเป็นถังเต็ม
ครับ
แต่เป็นถังปาดครับคือสั่งไปอยู่คือยังไม่เสร็จก็พวกกล่องไฟก็เป็นของช่างหนุ่ม
ครับ ช่างนม
ระบบไฟของช่างหนุ่มครับ
ช่างนมหมดเลย
ครับผม
ครับผม detail อยู่ที่เครื่องยนต์
เครื่องยนต์ รายละเอียดทุกอย่างเรามองข้ามไม่ได้เลยครับ
ผมชอบสีมากสีโคตรโดดเลย เตะตาดีจัง <laughs> ชอบจ้ะ
อยากลองเปลี่ยนดูพี่ สีเหลืองมัน ไม่ค่อยนี่แล้ว
ไม่เข้านะ
เดี๋ยวเหมือนช่างคูณ
ไม่เข้านะเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าโอ้โหโช้คหลังนะครับเป็นแก๊สซี่ตัวแข่งแน่นอนนะครับขึ้นเองทั้งลำงบประมาณเยอะไหมครับอย่างนี้ช่างก๊อฟผมถามงบประมาณเลยดีกว่า
<laughs> ครับผม ก็ค่อนข้างสูงนิดนึงครับ
ถ้าเกิดว่าน้องน้องพี่ๆที่ติดตามผมอยู่ทั้งในแฟนเพจทั้งใน YouTube อะครับอยากจะทำรถลักษณะแบบนี้อยากมีความฝันรถแข่งกับช่างก๊อฟสเปคอย่างเงี้ย หลายแสนไหม
ก็อยู่ที่แสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ครับผม
ได้เลย
ได้แน่นอน
แบบนี้เลยมีเวลา
แบบนี้เลยครับ มีส่งเวลาให้แน่นอนครับ
โอ้โหร้านอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่กระบี่อำเภออ่าวลึกครับ
อำเภออ่าวลึกมีชื่อร้านไหม
ครับผมก็ กอล์ฟแซบกระบี่ครับผม
ผมแอบเห็นปั๊มล่างครับปั๊มล่างอย่างสวยเลยท่านผู้ชมมา
เป็น 8.1
สวยมาก สวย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 ตัวนี้เท่าไหร่ครับจังกับ
5,000 กว่าบาทครับตัวนี้ไม่สูงมากจับต้องได้
5,000 กว่าบาท ท่อนี้เป็น DBS นะครับ
ครับผม
ก็ไม่ได้ให้ดูอะไรมากครับท่านผู้ชม จริงๆ แม่รถเขาจะเตรียมแข่งอยู่แล้วนะฮะเนี่ย <laughs> จริงๆมีคันหนึ่งที่จะถ่ายเนาะมาจากวิภาวดีของมาเดี่ยวเจ้าก๊อฟมีอะไรจะบอกอีกไหมสักนิดบอกท่านผู้ชมหน่อยทำอะไรบ้างเงี้ย
ก็ ข้างชุดเครื่องก็จะเป็นชัก 1.2
ครับผม
แล้วก็เสื้อก็เป็นเสื้อเดิมเบิกแล้วก็ ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆครับตามสไตล์ของเรา
วันนี้นิ่งยังครับลอง test ดู 2-3 run แล้ว
ยังครับยังครับต้องปรับอีกหน่อยครับผม
ยัง ตอนที่วิ่งเห็นใส่ท่ออีกตัวหนึ่งตอนนี้ใส่
ครับ
DBS จริงๆท่อแค่เวลาแข่ง ช่างก๊อฟใส่ใบไหนฮะเนี่ย
มันจะไม่ตายตัวครับมันจะแต่ส่วนมากจะเป็น DBS ทั้งหมด
DBS ทั้งหมดเลย
ครับผม
ว้าวแสนกว่าบาทถือเงินมาครับใครศรัทธาช่างก๊อฟใครรู้จักช่างก๊อฟเป็นอย่างดีนะครับก็เข้าไปติดตามได้นะฮะเชื่อเหลือเกินนะครับโอ้ช่างวัยรุ่น ที่แบบไม่ธรรมดาจริงๆนะช่างก๊อฟพี่ได้ยินเสียงประวัติจากช่างนิวเมื่อกี้ก็ไม่ธรรมดาเลย
ผมอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่อายุ12ครับ
ตอนนี้ 35
ผม เคยเป็นอดีตตัวขี่
เคยเห็นเคยคุ้นหน้าอยู่ แต่ตอนนี้ถ้ายุคนี้ถ้ายุคสองเขาเรียกอะไรสองยุคก็จะเป็นแบงค์บุญฮอ
ไอ้แบงค์บุญห่อ
แบงค์บุญฮอ
ก็มันก็มาหลังผมแป๊บหนึ่งก็เอาง่ายๆก็ยุคเดียวกัน
เอาง่ายว่าสองยุคเหมือนกันเลย
ครับผม
โอ้โห
เป็นน้องชายคนหนึ่ง
สุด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 แบงก์ก็ นัดพี่ไปถ่ายรอบที่แล้วลูกไม่สบายไม่ได้ถ่ายเลย
<laughs>
<laughs> ติดงานบ้างช่วงนี้ พลาดกันสองรอบแล้วครับเห็นแบงค์ทำรถเองด้วยตอนนี้
ใช่ครับ
ทำรถเองด้วย
มันต้องผันตัวกลับมาเป็นช่างบางที เพราะการเป็นตัวขี่อ่ะมันจะมีเด็กยุคใหม่ๆขึ้นมา
ครับ
ครับผมแล้วเราก็ต้องถอนสมอจากตรงนั้นมาอยู่เบื้องหลังเป็นช่าง
จริง ทุกวงการช่างก๊อฟเป็นอย่างนี้
ใช่ครับผม
เราจะอยู่จุดเดิมไม่ได้
มัน พอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะ เราจะอิ่มตัวในตรงนั้น
ครับ
แล้วเราก็ต้องผันตัวกลับมาอีกจุดหนึ่ง
จริงๆผมไม่ได้อิ่มตัวในสายของผมนะแต่
ก็คือในวงการเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ครับพี่ก็คือ
ใช่แต่ผมอยากเดินแบบจากที่บินได้ระดับ100 เมตรผมอยากบินได้200 เมตร
ใช่ครับผม
ขอฟังเสียงได้ไหมช่างก๊อฟ
ได้ครับผม
ยังไงก็ยังไงละสเตอร์นะครับถ้าใครจะถามข้างหลัง33เนาะ
33ครับ
ข้างหน้าเท่าไหร่ฮะช่างก๊อฟ
13ครับ
13ครับ คันนี้ออกเนาะ
ครับ
ลิตรเท่าไหร่ครับตอนนี้
ลิตรก็ตกลิตรละ100แล้วครับทุกวันนี้
ช่างก๊อฟรับมุกด้วยออก โอเคครับโอเค เอาเรื่อง เสียงเอาเรื่องมากครับท่านผู้ชม เจ้าครับที่ร้านนี้ทำเท่าแต่รถแข่งหรือว่ามีสไตล์รถวิ่งทริปวิ่งอะไรด้วย หรือเอาทุกแบบ
มีด้วยครับรถทิปก็มี
2จังหวะหรือสี่จังหวะก็มี
ทำทั้งหมดครับผม
ทั้งหมดเลย
ทั้ง4จังหวะทั้ง2จังหวะครับ
โอเคเอ้าถ้าใครอยากสนใจอยากจะติดตามช่างก๊อฟติดตามได้ที่ไหนฮะ
Facebook ก๊อฟแซบครับผม
ก๊อฟแซบ
ครับ
มี TikTok ไหมฮะ
มีครับ
มีอ่ะฝากเลยครับช่างก๊อฟ
ก็ TikTok ก็เป็นก๊อฟแซบเหมือนกันครับเป็นภาษาอังกฤษ
ครับผมโอเคอย่าลืมเข้าไปติดตามช่างก๊อฟได้นะครับทางหน้า Facebook และก็ TikTok TBS ขึ้นตรงนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ PS แล้วก็ช่างก๊อฟด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าอยากชมรถสวยๆรถดีๆต้องที่นี่ครับ S Moto Thailand สวัสดีครับ
สวัสดีครับ